มัมออสเตดนี่มุกนี้แหละ แต่เราก็ยังไม่เข็ดเราก็ยังอยากจะให้มันให้มันฮา
สัตว์สาดไปอาจารย์เหมือนทอดแห
อืม
นะไปหาปลาเนี่ยมีแหอันหนึ่งอะเราจะรู้ไหมหว่านไปจะได้ปลากี่ตัว
เออเองความคิดเองก็ดีเว้ย
อ้าวนี่ก็ทอดทอดไปเรื่อยๆได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาไม่ได้แล้วก็ทิ้ง
ได้ก็เอา ใช่
อ่าได้แล้วก็ทิ้ง
อ่า
ผมอยากเป็นนักร้องเหมือนคนอื่นเขาบ้างอาจารย์ไหนบอกจะปั้นผมอ่ะ
เองมันเสียงมันยังไม่ได้
ทำไมอาจารย์อย่างไม้วิรมพรอาจารย์ก็แต่งให้เขา
เฮ้ยเอาเอก
ตายอรไทยก็แต่งให้เขา
เอาเอกพันธ์ไปเก็บ
อาจารย์จ้า
จึงไม่อยากเล่นอีกแล้ว วันนี้มันเป็นอะไรวะ ลืมไหว้พระไหว้อะไรหรือเปล่าวะ
ไม่เกี่ยวกับอาจารย์
มันน่าจะได้นะ เอาเอกพันธ์ไปเก็บเนี่ยมันน่าจะได้เนี่ย เอางี้คนที่จะร้องเพลงเนี่ยมันต้องมีคีย์ของตัวเอง
อือฮึ
ลองตั้งเสียง A minor ดิ
เอ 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 เอ
นี่ขนาดตั้งเสียงยังตั้งไม่ได้เลย
ผมก็ร้องได้หลายแนวนะอาจารย์นะ
เหรอ
อือฮึเอกราชผมก็